สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง gofy hardgay กันอีกครั้งครับผม ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะติดตามนะครับจากคลิปไหนก็ตามนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆครับผม แล้วก็นะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปเรื่องสั้นขยันเล่านั่นเอง ซึ่งเป็นคลิปที่เราจะนำเรื่องเล่าภายในอินเทอร์เน็ตนะครับ มาเล่าให้คุณได้ฟังกันนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ เรื่องเล่าจากพัทิป .com และคลังสยองนั่นเองนะครับผม เป็นเรื่องเล่านะครับของที่พักที่หนึ่งนะครับที่อัมพวานั่นเอง ใครเคยไปบ้าง น่าจะรู้จักนะครับผม แล้วก็มาเตรียมตัวเข้าเรื่องเล่ากันได้เลยครับ โดยครับเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นประมาณเดือนตุลาคมปี 2559 ที่ผ่านมาครับ ทางบริษัทเนี่ยที่เราทำงานกันนะครับ ได้มีการจัดกิจกรรมกันที่อัมพวานะครับ โดยวันเดินทางเนี่ยเราและเพื่อนๆครับ ได้ทำการนั่งรถตู้นะครับ ไปจากสำนักงานใหญ่นะครับ แล้วก็ไปนัดเจอกันที่สำนักงานใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงเทพครับ กินอาหารกลางวันกันเสร็จก็ตรงไปที่พักเลยครับ โดยทางเข้าหอพักนะครับก็จะลึกหน่อยนะครับ ผ่านดงมะพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นส่วนของชาวบ้านนะครับ ก่อนมาถึงรีสอร์ทครับ โดยรีสอร์ทครับจะตั้งอยู่ริมน้ำนะครับ ริมแม่น้ำแม่กลองนั่นเองนะครับ ที่พักจะเป็นตึก2ชั้นครับ และแยกกันเป็นห้องๆ เราเนี่ยได้นอนกับน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งน่าแปลกมากครับ ที่วันเดือนเกิดนะครับ ตรงกันยกเว้นแค่คนละปีเท่านั้น โดยเราพักกันที่ชั้น2ของห้องครับ โดยห้องเนี่ยจะเป็นเตียงคู่ครับ คือเนี่ยเปิดประตูมาขวามือก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วถัดมานะครับจะเป็นเตียงนอน2เตียง เรานั้นนอนนะครับติดระเบียง ส่วนน้องเนี่ยนอนฝั่งติดห้องน้ำครับ วันแรกเนี่ยเราก็พักผ่อนกันไปครับ กินอาหารเย็นเสร็จค่ำๆพวกเราก็มานั่งเล่นกันในห้องสักพักใหญ่ๆนะครับ ก่อนเตรียมตัวไปอาบน้ำนอนกัน ประมาณ 4-5 ทุ่มครับ พวกเราเนี่ยก็ปิดไฟนอนกัน โดยเปิดไฟหน้าห้องน้ำไว้ดวงหนึ่งซึ่งเป็นออกสีส้มๆ ก่อนนอนเนี่ยเรากับน้องก็สวดมนต์ไหว้พระกันเพื่อจะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับ แล้วก็หลับไป แล้วเราก็ฝันครับ ฝันว่าเราเนี่ยนอนอยู่ในห้องนั่นแหละ นอนกับน้องคนนี้เลยนะครับ และในฝันเราเนี่ยเรานอนไม่ค่อยหลับครับ เหมือนโดนอำโดนกวนตลอดเวลา เราเลยตื่นขึ้นมาแล้วเรียกน้อง บอกว่า เอเอ อันนี้นามสมมติครับ เอเอ ยังไม่ทันพูดอะไร น้องมันก็ลืมตายิ้ม แล้วเราบอกว่าไม่เป็นไร นอนไม่หลับเหรอ เราเลยบอก อืม น้องมันก็เลยบอกว่า อ้าว นี่พระ น้องก็ยื่นเหรียญพระมาให้เราครับ โดยเราเองครับก็รับพระมาจากน้องนะครับ แล้วก็กำพระไว้ในมือนะครับ ขดตัวนอนหันข้างซ้ายไปทางที่น้องนะครับ ที่น้องนอนอยู่นั่นเอง กำพระไว้ใต้หมอนครับ ตอนนี้เลยเริ่มรู้สึกอุ่นใจแล้วครับผม ซึ่งอันที่เราเล่าเนี่ยเมื่อกี้ก็คือเป็นเรื่องที่เราฝันทั้งหมดครับ สักพักครับเราตื่นขึ้นมานะครับเพราะว่ารู้สึกปวดปัสสาวะมากครับเรานอนหงายนะครับปกติในมือจะไม่มีอะไรแล้วก็แบบเฮ้ยฝันเหรอทำไมเหมือนจริงมากๆเลยเราเลยเนี่ยเดินไปฉี่นะครับแล้วก็กลับมานอนนะครับผมพอเคลิ้มๆหน่อยกำลังจะหลับทีนี้แหละครับเราได้ยินเสียงคนกรีดเล็บนะครับกับที่นอนบนฝั่งติดกับหัวนอนของเราเองครับ คือเรานอนหงายด้วยแล้วเสียงกรีดเล็บเนี่ยมาจากทางขวาเสียงที่ได้ยินคือใกล้หูเรามากครับใครนึกไม่ออกครับลองเอาเล็บเนี่ยกรีดที่นอนแล้วหมอนดูเสียงดังแขวกแขวกนะครับผมตอนแรกก็ช้าๆเราก็แบบอึดอัดเหมือนโดนอำคือแบบว่าขนคอเราลุกไปหมดตัวแข็งครับตอนแรกเราพยายามจะ ปล่อยไปแล้วก็หลับต่อแต่ว่าคือเสียงที่ได้ยินเนี่ยครับผม เป็นเสียงกรีดเล็บนะดังรัวๆเลยไม่หยุดนะครับเหมือนไม่อยากให้เรานอนแขวกแขวกแขวก เสียดแก้วหูของเรามากๆครับเราก็แบบว่าดิ้นจนหลุดออกมาจากตรงนั้นได้ในที่สุดครับ เมื่อลืมตาขึ้นมาครับแบบว่า รู้สึกกลัวมากๆครับร้อนนะครับร้อนมากๆขณะที่ว่าห้องเนี่ยเปิดแอร์อยู่ก็ตามนะครับเหงื่อแตกตามตัวเลยนะครับหยิบโทรศัพท์มาดูเวลานะครับที่ปรากฏอยู่คือตี 3กว่านะครับเลยไลน์ไปหาแฟนบอกว่าเหมือนจะโดนเข้าแล้วแต่ก็ยังไม่กล้าเล่าว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับแฟนบอกให้ปลุกน้อง A นะครับซึ่งเป็นน้องที่นอนในห้องด้วยกันเราก็เกรงใจน้องน้องเนี่ยคือแบบหลับสนิทเลยครับ แต่เนี่ยด้วยความกลัวครับมากกว่านะครับเราก็เลยต้อง เรียกน้องครับแต่ว่าเรียกน้องเบาๆนะครับน้องก็งัวเงียตอบมา เราเลยบอกว่าพี่นอนไม่หลับขอเปิดทีวีนะ ยังไม่กล้าเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น กลัวน้องจะกลัวตามครับก็เลยเปิดทีวีทิ้งไว้เบาๆนะครับแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆเลยเราเนี่ยก็ไม่กล้าหลับเลยเพราะว่ากลัวมากนะครับจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับประมาณตี 5ได้ครับเราถึงได้งีบหลับไปหน่อยหนึ่งเท่านั้น ตื่นเช้าขึ้นมาครับก็อาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวจะไปทำกิจกรรมครับระหว่างนั้นเนี่ยเราก็เลยเล่านะครับเรื่องนะครับให้น้องฟังว่าเราฝันแบบนี้นะแบบนั้นนะครับว่าได้ยินเสียงแบบนี้น้องก็บอกว่าจริงเหรอพี่หนูก็ฝันเหมือนกันนะ น้องฝันว่าน้องคนนี้ครับอยู่ในห้องนั่นแหละเหมือนกันเลยนอนกับเราแบบนั้นเป๊ะเลยนะครับแต่น้องเนี่ยเห็นเราเนี่ยคุยกับผู้หญิงที่อยู่บนเตียงนั้นครับเหมือนกับว่าเป็นคนรู้จักกันดีมากๆนะครับดูยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะจะนอนอยู่กับเราด้วยถ้าจำไม่ผิดครับ แล้วสักพักใหญ่ครับก็เห็นว่าในห้องครับมีคนแก่ทั้งชายและหญิงครับแล้วก็เด็กครับ ชะโงกมามองพวกเราที่นอนนะครับอยู่จากหน้าห้องน้ำคือพวกเขาเนี่ยไม่ได้เลยมาจากเขตนั้นมาบริเวณเตียงเลยครับแต่ว่าอยู่แค่ในห้องน้ำแต่ด้วยความที่น้องคนนั้นก็กลัวครับแต่คิดว่าต้องไม่ใช่คนแน่นอนครับเลยบอกไปว่าอย่าเข้ามาอย่ามาทำอะไรพวกเรา เดี๋ยวเราจะทำบุญไปให้สักพักพวกเขาก็หายไปครับ โดยน้องครับได้บอกว่าตอนที่เราเรียกเนี่ยน้องก็ฝันแหละแต่คิดว่าเราต้องเจออะไรแน่ๆแต่ยังไม่กล้าถามเหมือนกันต่างคนต่างก็กลัวนะครับว่าอีกฝ่ายจะกลัวเรานี่ก็ขนลุกตามเลย วันนั้นครับตอนเช้านะครับเรื่องเราเนี่ยก็นำไปถูกเมาส์ต่อกันนะครับของคนในบริษัทนะครับเล่าต่อๆกันไปเป็น10 10รอบนะครับเราก็เลยพากันไปขอธูปเทียนครับจากคนงานในรีสอร์ทนั้นครับแล้วไปไหว้ศาลพระภูมินะครับโดยที่แปลกคือครับที่เนี่ยมีศาลเจ้าแม่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่มีชุดไทยเนี่ยแขวนไว้อยู่เต็มเลยครับเราก็เลยไปไหว้ด้วย วันนั้นครับก็ทำกิจกรรมกันไปนะครับตอนเย็นไปล่องเรือนะครับดูหิ่งห้อยนะครับกับเที่ยวตลาดอัมพวาตลอดเลย พอกลับมาก็ยังหวั่นๆอยู่นะครับแต่ก็เอานะเราก็ไหว้แล้วอะไรแล้วนะก็คงจะไม่มาลบหลู่หรือมากวนกันในคืนนี้แน่นอนนะครับแต่อาจจะเพราะว่าเรากลัวกลัวอยู่ก็ยังอาจจะไม่ค่อยหลับสนิทนั่นเองนะครับผมจนตื่นเช้ามาก็เดินทางกลับกันทันทีครับ แต่เราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนคิดว่าจะไปสืบหาที่มาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนั้นนะครับเป็นเหตุการณ์อะไรกันแน่นะครับเพราะว่าคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นที่ไปอาศัยอยู่ที่นั่นครับเขาก็อาจจะมีแบบว่าเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ดูแลอยู่นะครับเราคิดว่าเราไม่ก้าวก่ายกันดีกว่านะครับ ซึ่งห้องที่เรานอนครับใบ้เลขนิดนึงเป็นห้อง 211 ครับเลขสวยดีใช่ไหมล่ะแต่ไม่รู้ไม่คิดว่ามันจะมีของแถมมาด้วยนะครับ และก็จบแล้วครับสำหรับเรื่องหลอนๆของรีสอร์ทที่อัมพวานั่นเอง ใครเคยไปบ้าง
บอกกันได้
ครับผม แล้วก็หากชอบคลิปนี้ครับเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง TikTok ของเราด้วย ชื่อเดียวกันครับ gofy hardgay สำหรับวันนี้สวัสดีครับ